เรื่องแผ่เมตตาให้ศัตรู โดยปิยโสภณหรือพระศรีญาณโสภณวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก เจ้ากรรมนายเวรคือสัตว์น้อยใหญ่ที่เรากินเป็นอาหาร เราชอบกินหมูเจ้ากรรมนายเวรของเราก็คือหมู เราชอบกินไก่เจ้ากรรมนายเวรของเราคือไก่ เราชอบกินเป็ดเจ้ากรรมนายเวรของเราคือเป็ด แม้กุ้งหอยปูปลาที่เรากินมาตั้งแต่เกิดกระทั่งถึงวันนี้นับไม่ถ้วนว่ากี่ร้อยกี่พันชีวิตก็คือเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งสิ้น เนื้อหนังมังสาของเราอวัยวะทุกส่วน ล้วนแล้วแต่มีหุ้นส่วนของชีวิตสัตว์น้อยใหญ่ทั้งสิ้น บางครั้งเราคิดว่าเป็นของเราคนเดียวไม่เคยแผ่เมตตาให้สัตว์น้อยใหญ่ที่เรากินเข้าไปทุกวันทุกวัน ทั้งๆที่เขาสละชีวิตของเขาเพื่อต่อชีวิตเราให้ยืนยาวออกไป เขาก็รู้สึกน้อยใจที่ถูกเพิกเฉย ความน้อยใจของเขาบางครั้งทำให้เราเกิดโรคร้ายเช่นมะเร็งเป็นต้นได้ บางทีก็ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุหมอหาเหตุไม่พบ แต่พอแผ่เมตตากลับหาย เรื่องเช่นนี้มีตัวอย่างให้เห็นมากมาย ทุกครั้งที่เราไหว้พระสวดมนต์ขอให้เราแผ่เมตตาให้สัตว์น้อยใหญ่ที่เรากินเป็นอาหาร การแผ่เมตตาให้เขาแท้จริงก็คือแผ่ให้ตัวเรานั่นเอง การให้เขาคือการให้เราเพราะเขาอยู่กับเราเขาคือร่างกายของเรา เขาสละชีวิตเลือดเนื้อมาเป็นพลังงานชีวิตของเรา แม้ขณะที่เราอ่านหนังสือหรือทำอะไรอยู่ ก็มีพลังงานของเขาคอยสนับสนุนเราทุกส่วน การแผ่เมตตาทำได้ง่ายเพียงแต่ให้นึกถึงเขาเสมอๆคิดถึงความดีของเขาที่ส่งเสริมให้เรามีชีวิตอยู่ได้ถึงวันนี้ หลับตาน้อมจิตอธิษฐานขออย่าให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บให้มีความปลอดภัยในชีวิต การแผ่เมตตาถือเป็นการแสดงความขอบคุณต่อหลายชีวิตที่ถูกปรุงเป็นอาหารอร่อยวางบนโต๊ะ อาหารรอคอยเราร่วมวงขบเคี้ยว ดูเหมือนเราไม่ค่อยคิดกันในเรื่องนี้ หากแต่มองเห็นทุกอย่างบนโต๊ะเป็นความอร่อย ทั้งๆที่ความจริงเรากำลังกินศพหมูศพวัวศพไก่ศพเป็ดศพกุ้งศพปูศพปลา คิดดูเถิด คล้อยหลังจากเราอิ่มเพียงชั่วโมงเดียว เนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาหูฉลามที่เรากินเข้าไปก็ถูกย่อยเป็นพลังงาน ส่วนกากอาหารก็เน่าเหม็นเป็นอันตรายกระทั่งเราต้องขับถ่ายออกมาทุกวันทุกวัน เราอาจคิดไม่ถึงว่าเรากำลังกินสัตว์อื่น ชีวิตเราถูกเลี้ยงด้วยชีวิตของสัตว์อื่น การกินคือการต่ออายุ วันหนึ่งเราต่ออายุสามเวลา แต่ละเวลาเราต้องประหารชีวิตสัตว์อื่นหลายสิบชีวิต ขนาดใหญ่บ้างขนาดเล็กบ้าง บางทีไข่ในท้องปลาที่เรากิน หากเขาได้เกิดมาเป็นตัวก็คงเป็นปลาจำนวนมหาศาล แต่เราเคี้ยวกินเป็นกับข้าวเพียงคำเดียว การแผ่เมตตาให้สัตว์น้อยใหญ่ที่เรากินเป็นอาหาร จึงเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นการแสดงความขอบคุณและให้อภัยต่อกันและกัน ให้เขามีความรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมในชีวิตของเรา เหมือนเรายินดีต้อนรับแขกที่เดินเข้ามาพักในบ้านเรา แขกก็จะรู้สึกอบอุ่น เพราะการต้อนรับที่ดีของเจ้าบ้าน ต่อมาก็ถึงการแผ่เมตตาถึงคนที่เรารัก และคนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นศัตรูกับเรา คือเรารู้สึกเกลียดชังเหลือเกิน ไม่อยากพูดด้วย ไม่อยากร่วมงาน ไม่อยากเกี่ยวข้อง ไม่อยากเห็นหน้า โดยธรรมชาติของมนุษย์ ยิ่งเกลียดกับยิ่งได้อยู่ใกล้ ยิ่งโกรธก็ยิ่งถูกแกล้ง เขาทำอะไรลงไปดูมันจะขัดใจขวางหูขวางตาไปหมด เพราะเราตั้งใจไว้ผิดเสียแล้ว เพียงแต่เห็นก็เป็นทุกข์ เขาทำปากขมุบขมิบอยู่ไกลไม่ได้ยินเสียง เรายังคิดว่าเขากำลังด่าเราได้ เราเป็นทุกข์เพราะความคิด ทุกข์เพราะจินตนาการเป็นความผิดของเราเอง ไม่ใช่ความผิดของเขา บางทีเขาก็แกล้งให้เราเป็นทุกข์ เพราะรู้ว่าให้ยาพิษแล้วเรายินดีรับมาดื่ม เป็นความผิดของเราเอง เรากำลังจุดไฟภายในเผาเราเองต่างหาก เป็นเรื่องน่าคิดว่ามนุษย์เราชอบมองหาผิด ชอบจับเอาความผิด เค้นหาความผิดของคนอื่น ส่วนความผิดของตนกับกลบเกลื่อนไม่ค่อยจับให้ถูก เมื่อจับผิดเขาจึงพลาดความดีตลอดเวลา อะไรที่เป็นขยะจึงขนเข้ามากองในใจทั้งหมด สุดท้ายหัวใจของเขาก็กลายเป็นกองขยะที่เน่าเหม็น มิใช่หิ้งบูชาที่งดงามอย่างที่คิดอีกต่อไป ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องปรับเปลี่ยนวิธีคิดให้ได้ ปรับวิธีดำรงชีวิตสมัย ไม่ให้ใจเป็นถังขยะ แต่ให้ใจเป็นหิ้งบูชาพระที่งดงามทุกวัน ด้วยการมองหาดีของคนให้พบ มองบวก คิดบวก พูดบวก เพราะการทำอะไรเป็นบวกจะทำให้ได้กำไรและใจสบาย ส่วนการมองลบคิดลบพูดในทางลบ นอกจากตัวเองเกิดทุกข์แล้วยังทำให้ผู้อยู่รอบตัวเราเป็นทุกข์ตามไปด้วย เราควรหลีกเลี่ยงคนที่คิดในทางลบเพราะทำให้ชีวิตเราติดลบไปด้วย การแผ่เมตตาให้คนที่เรารักทำได้ง่ายเพราะโดยธรรมชาติแล้ว เราชอบใครเราก็อยากไปหาคนนั้น เรารักใครมากก็อยากยกให้เขาหมด มีอะไรก็ให้หมดได้โดยไม่รู้สึกเสียดาย แม้บางครั้งเขาไม่อยากได้เรายังอุตส่าห์ยัดเยียดให้เลยถ้าพอใจภูมิใจ พอเขาไม่รับก็อาจเสียใจลึก หาว่าไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่ยินดีต้อนรับ จากรักก็พานจะกลายเป็นร้ายไป คนที่เราเกลียดชังเรื่องจะแบ่งใจให้ไม่มีอยู่แล้วเรื่องง่ายก็มักเป็นเรื่องยากเสมอ จึงจำเป็นต้องหาวิธีแผ่เมตตาที่แยบคาย โดยธรรมชาติมนุษย์เกลียดชังใครแม้แต่เงาเราก็ไม่อยากเห็นมีอะไรก็ไม่อยากให้ เราไม่ต้องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนคนนั้นต้องการเดินคนละเส้นทางห่างได้ยิ่งดี แต่เขาลืมคิดไปว่ายิ่งเดินหนีก็ยิ่งถูกวิ่งตามตามขนาดข้ามภพข้ามชาติ จะมีใครคิดบ้างว่า ศัตรูบางคนตั้งความปรารถนาขอไปเกิดเป็นลูกของเราก็มีเพื่อจะได้เผาผลาญจิตใจของเราให้ถึงที่สุด เช่น ลูกบางคนเกิดมาเพื่อผลาญทรัพย์สินสมบัติของพ่อแม่ทำให้พ่อแม่เกิดทุกข์ สอนไม่ได้บอกไม่ฟังทำให้พ่อแม่นอนเป็นทุกข์ บางคนพ่อแม่ถึงขนาดตัดขาดจากความเป็นพ่อแม่ลูกกัน แต่ช่างน่าแปลกเหลือเกินที่คนเราชังใครมักจะต้องได้เกี่ยวข้องกับคนนั้น ไม่อยากเห็นหน้าใครก็มักจะได้เห็นเขาอยู่บ่อยๆ ยิ่งเกลียดยิ่งได้อยู่ใกล้ถึงขนาดบางคนต้องมาอยู่เป็นคู่ชีวิตก็มี อะไรทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ พลังงานความคิดที่เราไม่ยอมปลดปล่อยอารมณ์ออกไปนั่นเองเป็นเหตุ สังเกตดูให้ดีจะเห็นว่าเราคิดเกลียดเมื่อใดก็เท่ากับเราทาสีลงบนผ้าที่สีกำลังจะเลือนหายไป เราคิดโกรธเมื่อใดเท่ากับเราตอกย้ำให้เกิดความคมชัดทางความรู้สึกขึ้นมาอีกเท่านั้น เป็นการเติมมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมที่มีต่อคนคนนั้นให้คงเหลืออยู่ตลอดเวลา ทั้งทั้งที่ใกล้จะเลือนหายไปแล้ว คนเราชอบพูดถึงคนที่เราเกลียด เมื่อพูดบ่อยๆอารมณ์นั้นก็จะฝังแน่นในใจ แม้ไม่ปรารถนาจะเก็บความไม่ดีของคนนั้นไว้ หารู้ไม่ว่านั่นคือการนำขยะที่เน่าเหม็นมาใส่ใจตัวเอง ในที่สุดใจเราก็เต็มไปด้วยอารมณ์เกลียดอารมณ์เน่าเฟะอยู่ในใจเรา พึงจำไว้ว่า คนที่เราเกลียดชังหรือโกรธแค้น หยุดพูดก็หยุดคิดหยุดคิดก็เลือนหายเพียงแต่เราอดใจไม่ได้ มักย้ำคิดย้ำทำย้ำพูด สติเราไม่ชัดคมพอกับความรุนแรงของอารมณ์การยับยั้งชั่งใจไม่เข้มแข็ง ขอให้สังเกตดูให้ดี เรื่องนิดเดียวสามารถบานปลายได้ด้วยคำพูดเพียงคำเดียว บางทีเราพูดนิดเดียวแต่คนฟังนำไปขยายต่ออีกเป็นสิบ พูดสองครั้งก็นำไปขยายต่ออีกนับไม่ถ้วน ความเกลียดชังอาจเริ่มต้นจากจุดนิดเดียวแต่กลายเป็นเชื้อไวรัสมากมาย เพราะคำพูดของเราเพราะปากของเราเพราะเห็นแก่ความสนุกปาก การปรับทุกข์ในบางครั้งก็ไม่ต่างอะไรกับการเติมเชื้อเพลิงความทุกข์ให้ตัวเอง เติมเชื้อแห่งความอาฆาตพยาบาทลงไปในจิตใจเราเอง เมื่อเป็นเช่นนี้จึงจำเป็นต้องหาวิธีแผ่เมตตาให้ถูกต้องคือแผ่ให้ถึงศัตรูให้ได้ เพื่อให้ความเป็นศัตรูในใจเขาและเราให้หมดไป ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ทรงสอนให้เราแผ่เมตตาด้วยการใช้คำว่าสัพเพสัตตาแปลว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง คำนี้มีนัยยะที่สำคัญมาก นั่นคือทรงสอนให้เราแผ่เมตตาให้ถึงศัตรูได้โดยไม่รู้สึกติดขัด เพราะให้คิดว่าคนทุกคนเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่มาเยือนโลก ชาติชั้นวรรณะเขาสมมติเรียกให้ เกิดบนแผ่นดินไทยก็เรียกคนไทยหากเกิดที่จีนก็เรียกคนจีนเกิดญี่ปุ่นก็เรียกว่าคนญี่ปุ่น แต่ความเป็นคนเป็นสัตว์เท่ากันมีความเสมอกันในการได้ชีวิต จริงๆแล้วเราอยู่ในโลกนี้ได้ไม่นานก็ต้องจากโลกนี้ไป การมาเกิดจึงไม่ต่างจากการมาเที่ยว เมื่อวีซ่าหมดอายุก็ต้องรีบกลับ ถ้าเราคิดกว้างๆได้อย่างนี้คือคิดว่าทุกคนเป็นเพียงสรรพสัตว์เท่านั้นไม่ได้คิดว่าเป็นศัตรู ใจของเราก็จะรู้สึกสบายขึ้นเบาโปร่งหายใจโล่งเราก็จะเริ่มแผ่เมตตาได้ ธรรมดามนุษย์เราเวลาแผ่เมตตาให้คนที่เรารัก พลังจิตจะถูกดึงออกไปอย่างแรงเหมือนเทน้ำลงไปในที่ลุ่ม น้ำจะไหลลงไปที่ลุ่มอย่างรวดเร็ว ส่วนการส่งกระแสจิตแผ่เมตตาไปให้คนที่เราเกลียดชังเหมือนเทน้ำให้ไหลไปที่ดอนย่อมเป็นไปไม่ได้ อารมณ์ที่ส่งไปถึงคนที่เราเกลียดจึงมักจะติดขัดเพราะพลังจิตไม่ยอมเดินทาง เนื่องจากมีความคิดว่าจะแผ่เมตตาให้ศัตรูทำไม ในเมื่อเขาทำเราเจ็บ เมื่อคิดเพียงเท่านี้คนที่เป็นศัตรูก็ยังคงเป็นศัตรูอยู่ต่อไป และอาจเพิ่มความเป็นศัตรูมากขึ้นทุกครั้งที่แผ่เมตตาให้คนที่เรารักเราชอบ เหมือนมีเด็กสองคนยืนอยู่ต่อหน้าเรา คนหนึ่งเรารักมากอีกคนเราไม่รักเลยเวลายื่นของให้เด็กเรายื่นให้เฉพาะเด็กที่เรารักไม่ยื่นให้คนที่เราชังเด็กก็รู้สึกต่างกัน ทุกครั้งที่เรายื่นของให้เด็กที่เรารักก็จะเพิ่มความเกลียดชังในใจของเด็กอีกคน การอิ่มท้องครั้งที่สองของเด็กอีกคนหนึ่งย่อมหมายถึงความหิวทวีคูณของเด็กอีกคน วิธีแผ่เมตตาท่านจึงสอนไม่ให้คิดว่าเป็นคนที่เรารักหรือชัง หากแต่ให้คิดว่าเป็นสรรพสัตว์ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายร่วมโลกเดียวกัน ทุกชีวิตเป็นเพียงธาตุสี่ขันธ์ห้าเท่านั้น การคิดเช่นนี้เป็นการปรับอารมณ์ให้สมดุลกันก่อนปรับให้ถึงธาตุเดิมของชีวิต ยกเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมเผ่าพันธุ์ออกไปก่อน เพื่อไม่ให้เกิดความสุดโต่งในรักหรือเกลียด เหมือนกับการปรับพื้นดินไม่ให้สูงหรือต่ำ แต่ปรับให้พื้นทุกตารางนิ้วได้ระดับเดียวกันหมดเสียก่อนแล้วจึงเทน้ำลงไป น้ำที่เทลงไปก็จะกระจายไปทุกพื้นที่ได้ง่าย ที่ดอนก็ไม่มีที่ลุ่มก็ไม่เกิดขึ้น การแผ่เมตตาก็เช่นเดียวกัน การแผ่เมตตาให้คนที่เราเกลียดทำได้ยากต้องใช้พลังจิตสูงแต่ถ้าทำได้แล้วก็สบายใจไปตลอดชีวิต อาจจะยากเพียงครั้งแรกครั้งเดียวครั้งต่อไปก็ง่ายหากเราได้ทำจนเคยชิน ทุกอย่างก็ถือเป็นปกติไม่มีอุปสรรคขัดข้อง และความรู้สึกเป็นศัตรูหรือโกรธก็จะหายไปจากใจเรา ในที่สุด คนที่เคยเป็นศัตรูเราก็จะกลับกลายเป็นมิตรไม่ช้าก็เร็ว การก่อเวรข้ามภพข้ามชาติกันก็จะหมดไป ทุกชีวิตก็จะปลอดภัย เวรในสังสารวัฏเกิดภพใดชาติใดก็จะพบแต่คนดีมีครอบครัวดีมีลูกดีมีรูปสมบัติมีสติปัญญาดีเพราะทุกอย่างเริ่มต้นที่ทำใจดีให้ได้นับแต่วันนี้ จึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายมาฝึกปฏิบัติอภัยทานและอโหสิกรรมตั้งแต่บัดนี้กันเถิด เพื่อยุติสนิมในใจคือความอาฆาตพยาบาท เพื่อยุติแรงส่งของกรรมที่ตามไปเผด็จผลอันเผ็ดร้อนข้ามภพข้ามชาติต่อต่อไปอีกหลายชาตินั้นเสีย พึงหลับตาให้ใจสงบครู่หนึ่งก่อน แล้วตั้งใจกล่าวคำแผ่เมตตาเบาๆ พร้อมกับน้อมจิตตามคำที่กล่าวนั้นดังนี้ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหรันตุ จงเป็นผู้มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ